วันที่ 28 มีนาคม ครั้งแรกของเมืองไทยกับปาร์ตี้คอนเสิร์ตที่จะทำให้คุณหลุดออกจากวงโคจรของดาวโลก Sunsilk Perfect Straight Present ล็อคตรงลงเต้นแดนซ์หลุดโลก ตื่นตากับจาน UFO เส้นผ่าศูนย์กลางกว่า 14 เมตร ตื่นใจไปกับลูกเล่นของแสงสีเสียงที่จะทำให้อารมณ์ความสนุกของคุณพุ่งถึงขีดสุด ใกล้ชิดศิลปินที่สุดในจักรวาลด้วยทางเดินแคทวอล์กรอบทิศทาง กับโชว์แบบต่อเนื่อง non-stop ไม่มีหยุดพักถึง 6 ชั่วโมงเต็มโดย line up ศิลปินชั้นนำ
โปเตโต้ค็อกเทล แกงส้ม ฮัน แทททูคัลเลอร์ โจอี้ บอย สิงห์เหนือเสือใต้ ดีเจสไปด้ามังกี้ ลิปตาซัทยัง
และเมญ่านนทวันมิสไทยแลนด์เวิลด์ 2014 กับโชว์พิเศษของเธอแบบร้องเต้นจัดเต็ม
I believe in love and like the stars above. They shine and they shine over me, set me free. I believe in you and that I love is true. Heart, I believe, I believe.
วิธีสะบัดผมก็ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ เราจะเริ่มทางด้านขวาก่อน ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลงจนครบ 8 นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายเป็นขึ้น ลง ขึ้น ลง แล้วก็สะบัดฟรีสไตล์ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8
I believe in love and like the stars above. They shine and they shine over me, set me free. I believe in you and that I love is true. Heart, I believe, I believe. Oh, I believe, I believe.
แล้วมาสะบัดผมตรงกับคอนเสิร์ตซันซิลเร็วๆนี้นะคะ